ก็ต้องกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนายมันไดเกมเมอร์ทีวีครับ วันนี้นะผมจะมาโปรโมทเซิร์ฟนะฮะ เซิร์ฟอะไรวะ เอ่อ คิวเนอร์อะไรสักอย่างนะก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะก็มาเล่นเรื่อยๆเฉยๆนะฮะ ซึ่ง ก็เป็นเซิร์ฟที่ ผม เอ่อ ชอบนะฮะ shop นี่นี่ชื่อเซิร์ฟตามนี้เลยครับผมนี่ก็ เราไปดูใน shop กันดีกว่านะว่าทำอะไรได้บ้าง โอเคไปดูกันใน shop กันนี่ฮะ ใน shop นี่ ของเยอะฮะเยอะมากนี่ ยัง diamond มีทั้งโลมีทั้งโล่เยอะแยะ แล้วก็นี่ฮะ อ่ะเฉียด วึดไปโดน ซึ่งผม สามารถซื้อได้นะครับผมมีเงินนะ ชุดเกราะอีกมากมายนะฮะ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ ซึ่ง อะไรล่ะ จะทำยังไงก็ได้เนี่ยซึ่ง มันก็มีที่หาเงินพร้อมอยู่แล้วนะฮะ ก็คนก็เล่นพอสมควรนะมีมากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะซึ่ง นี่ก็เป็นที่ซื้ออาหารเนาะ ก็ไม่แพงเกินนะฮะและนี่ก็ ซื้อ ของเพชรของช่องของใช้ ในชั้นบนก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดูชั้นบนแป๊บหนึ่งนะฮะ ชั้นบนก็เป็น อะไรนี่ชุดเกราะ ที่ไม่ค่อยแรงนะ ก็เป็นแบบชุดเกราะหนังอะไรประมาณนี้นะฮะ อ๋อฮะ นี่ที่สร้างผมก็ว่าอยู่ทำไมเขาสร้างบ้านกันแป๊บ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 เสร็จนะฮะ โอเคฮะ จบผ่านไปเราเราละ เรารีวิวแบบละเอียดนะฮะผมโอเคเราไปกันดีกว่าครับ มา info ก็ทุกคนก็ มันก็มีกฎนะฮะโอเค แล้วคุณบอล ก็ เป็นคนที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟนะฮะซึ่ง ก็อืมนี่ฮะกฎอย่างทุกประการ แล้วก็นี่ก็เป็นอีเวนต์แต่ผมไม่บอกแล้วกัน ให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันเองนะฮะ โอเค ว้าว แอดมินนะแอดมินนี่นี่นี่ ไปดูเลยดีกว่า นี่ฮะแอดมิน หล่อเหลาเอาการนะไม่ใช่ผม โอเคนะฮะ นี่ฮะทุกคนเขาเป็นแอดมิน กันหรือเปล่านะฮะ ลาก่อยครับคุณบอลลาก่อย โอเค ปึ๊บ shop ไปแล้วใช่ไหม ก็เหลือ warp สินะ โอเค warp เอา warp ซับ warp ก็มีเยอะแยะครับผม นี่นี่ warp เยอะแยะครับผม มีหลายจุดมากครับตอนนี้ โอ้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 กระตุกโอ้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  โอ้ โอเค อืม นะฮะ แล้วก็ shop ไปแล้ว info ไปแล้ว warp ไปแล้ว แอดมินไปแล้ว งั้น ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ก็ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับผมก็ ไอ พี ก็นี่ฮะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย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  เนี่ย โอเคผมสวัสดีครับ อย่าลืมเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะ